ค่ะท่านผู้ชมคะไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์วิชัยนำกันเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เข้า8บนล่างนะคะ285กับ82ค่ะชมเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นแรงของวันที่14พฤศจิกายน2565เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาออกไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขคือออกคือ8258นะคะ เลข4ตัวนะคะเลข3ตัว258 2ตัวล่างคือ82นะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัย ออกปุ๊บส่งมาปั๊บค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดเมื่อกี้เพิ่นเข้า ตัวใดแอดเข้าที่8นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นวิ่งรูดที่8ปรากฏว่าเลขออก58แล้วก็82เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เพิ่นฝ่าวส่งมาทันทีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณ อาจารย์วิชัยหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ แอดได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้นำไปพิจารณาได้นำไปเสี่ยงซื้อนะคะ หลายท่านหลายคนก็วิ่ง8ได้บนล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจขอแสดงความยินดีกับผู้มีโชคมีชัยเนาะค่ะเนาะ ได้เฮไปตามๆกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะเมื่อมึงไปนำกันว่าตัวเลขแนวทาง ของ อาจารย์วิชัย งวดต่อไปสิเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดต่อไปสิเป็นตัวใดท่านผู้ชมสิได้ไป จัดไว้เนาะค่ะเนาะว่าตัวเลขแนวทางมันสิเป็นตัวใดงวดสิมานี้นะคะ อาจารย์วิชัยให้วิ่งรูดนะคะงวดนี้บนล่าง บนล่างวิ่งรูด วิ่งรูดที่7นะคะรองที่0นะคะ เลข4ตัว0470เลข3ตัว470 478ซื้อไว้พร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันใดมันก็บ่แน่บ่นอนนะคะ เพื่อถือเลข4ตัวมาสิว่าจังใดซื้อไว้เลยตัวละบาท2บาทก็ยังดีเนาะ เลข3ตัว ผ่านไปแล้วเลข2ตัว70 04 78อันนี้คือตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้น ตัวรองบาทนี้รอง 74 79 75 อันนี้ตัวรองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา แอบทบทวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ของอาจารย์วิชัยนะคะ งวดที่แล้วเข้า 8 บนล่าง มีเฮไปนะคะ ผ่านนะคะ งวดนี้ให้วิ่งรูดที่ 8 รองที่ 0 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เลข 4 ตัว 0470 เลข 3 ตัว 470 478 ตัวเน้น นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นที่ 70 04 78 นะคะ นี่คือตัวเน้น ตัวรอง ตัวรอง 74 79 75 นี่คือตัวรองนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือตัวรองนะคะ ท่านผู้ชมกับพิจารณาไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัย เป็นที่พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่คือผลงานงวดที่แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดจะเอาผลงานงวดที่แล้วมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำ เพื่อว่าจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือผลนะคะ ออก 258 กับ 82 ปรากฏว่า 8 เข้าเต็มๆ เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผ่านนะคะ เข้าเต็มๆ นะคะ 858 82 นะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ สำหรับงวดนี้สิเป็นจังใด ท่านผู้ชมก็ไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ นี่คือตัวเน้น 70 04 78 นี่คือตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตัวรองก็สิเป็น 74 79 75 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัยก็มีประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่มักที่ชอบ ขอให้จัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านไปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาก่อน เรียนรู้ไปก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางอยู่ในช่องเฮามีทั้งน้อย มีทั้งลาว มีทั้งรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางที่เฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้พัฒนาสมองนะคะ ได้พัฒนาสมองทุกวันนะคะ บ่เล่นก็บ่เสียเงินก็บ่ได้เงินนะคะ ก็มึงไปเรื่อยๆ มึงเพื่อความสนุกสนาน ถ้าไผอยากมีเสี่ยงโชค ก็แต้มลงไปนะคะ บาทหนึ่ง 2 บาทก็บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาให้คนซื้อบาทหนึ่ง 2 บาทได้เนาะค่ะเนาะ ตามกำลังของท่าน กระเป๋าของแต่ละคนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามกำลังกระเป๋าของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัย ก็มีตามนี้ มีแค่นี้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะ ถามว่า ตรงกับอาจารย์ใดเนาะ บ่ทันได้ลงอาจารย์ใดนี่อาจารย์ผู้แรกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันต่อไปสิเป็นคลิปของ FC คนเมืองเกินกับ FC สารคามเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่น ตัวเลขแนวทางของเพิ่นบ่ตรงกันดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่ตรงกันเนาะ ไม่ตรงนะคะ ไม่ตรง แต่ว่ามีศูนย์คือกันอยู่ อันนี้ 8 กับ 0 อันนั้น 7 กับ 0 เอาท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของแต่ละอาจารย์เพิ่นก็กั้นก็กองมากค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นยังย้านแต่บ่ถืก เพราะถ้าบ่ถืกแล้วเพิ่นก็หงอยคือกันอาจารย์ เพราะว่าย้าน FC เสียเงิน เพิ่นว่าจั่งซั้นน่ะท่านผู้ชมค่ะ พอบ่ถืกก็โอ้ยเสียใจเด้อแอด FC เสียเงิน ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมมีโชคเลขเข้า ดีใจหลายอาจารย์ก็ได้ เป็นความภาคภูมิใจ เป็นกำลังใจนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ใดงวดใดที่เพิ่นบ่เข้า ก็ให้กำลังใจเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดต่อไปมันก็ต้องเข้านะคะ มันสิหลุดบ่เกินสองงวดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนมากอาจารย์ที่เอามาลงในช่องแอด หลุดไม่เกินงวดเดียว งวดต่อมาเข้าคือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนที่เข้ามาพิจารณาเบิ่งซะก่อนก็ได้ เรียนรู้ก่อนก็ได้นะคะ โดยเฉพาะฮานอย โดยเฉพาะลาวเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ได้แตกต่างจากเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ เพียงแต่ว่ารัฐบาลไทยเฮา รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 กับเลขล่าง ออกคนละเทื่อ แต่เลขรัฐบาลลาวออกนำกันหกตัวจวด ออกเที่ยวเดียวเลย แล้วก็มาเอาสี่ตัว แล้วก็มาเอาสามตัวท้าย แล้วก็เอาสองตัวหน้า สี่ตัวนี่เป็นเลขล่างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าสิเอา 14 มาเป็นเลขล่างก็มี ที่บ่คือกันกับทางอำเภอแอดเนาะค่ะเนาะ เห็นเพิ่นโทรมาบอกสู่ฟังมื้อนั้นว่า อยู่ทางบ้านฉันออก เอาตัวเลขหน้าหกตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาเป็นเลขล่าง ก็สิออกคือประเทศลาวนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็นแต่ละหม่องแต่ละที่สิออกบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ ก่อนเฮาสิ ซื้อก่อนเฮาสิลงทุน ให้สอบถามเพิ่นเบิ่งก่อน ให้ชัดเจนเนาะค่ะเนาะหรือบ่รู้จักก็เรียนรู้ไปก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดีที่สุดเรียนรู้ไปซะก่อนเข้าใจก่อนนะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัยงวดนี้งวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็ต้องเข้าอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคต่อไปในงวด วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคน ที่สนับสนุนและก็ดูแลแอดมาตลอดเนาะค่ะเนาะอย่าถิ่มจะปากันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะให้ขวัญกำลังใจแอดตลอดไปนะคะ แอดก็จะหาตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชมตลอดค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ